เดี๋ยวแม่หมอจะไปต่อที่ราศีกรกฎแล้วนะคะ ราศีกรกฎเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ จนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ สำหรับท่านใดที่งงว่าเอ๊ะทำไมนับแปลกๆเนาะก็จะเป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ นับตามหลักสากลนะ แม่หมอจะใช้วิธีการนับตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ลองฟังดูก่อนเนาะว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไรนะคะสำหรับท่านใดที่กลัวว่าแบบเข้ามาแล้วเอ๊ะดวงไปถึงไหนแล้วฉันตามไม่ทันอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเรามี YouTube เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะเป็นไลฟ์ฟังเพลินๆเนาะไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบเอ๊ะจะยังไงอาจจะมีเสียงแม่หมอตะกุกตะกักบ้างเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะตื่นเต้นนิดนึงนะคะแต่ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆน่าจะชินอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการงานอืม โอเค งานหนักหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะทำไมถึงงานหนักนะคะก็จะมีคนนำโปรเจกต์อะไรต่างๆมาให้เยอะมากคือเหมือนแบบมาให้เราทดลองทำมาท้าทายความสามารถเราเนาะคือเหมือนอาจจะเป็นงานที่เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าฉันทำได้เนี่ยฉันน่าฉันน่าจะเป็นคนที่ เป็นที่ popular มากเลยเป็นที่คนเข้ามารู้จักเข้ามาทำความสนิทสนมกับเราอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าหน้าไพ่บอกว่าถึงแม้ว่ามันดูเหนื่อยนะคะดูเหนื่อยดูแบบว่าเห็นไม้ไหมอันนี้คืออุปสรรคแล้วเราก็คือสู้อยู่คนเดียวนะคะแต่อุปสรรคที่ว่านี้มันก็ผ่านออกมาได้เนาะมันก็คือไปเกิดเป็นไอเดียใหม่เกิดเป็นความคิดใหม่ก็ทำให้เราอะค่ะเหมือนแบบว่าได้รับความรู้ได้รับความแบบความสามารถแล้วก็ได้รับความเหมือนไว้วางใจจากหัวหน้าให้ทำงานดีๆอะไรประมาณนี้ได้แต่ประเด็นคือไพ่ออกมาเตือนนิดนึงว่าระวังเผลอเรอในเรื่องของการทำงานเนาะอาจจะทำงานผิดทำงานพลาดส่งเอกสารผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ระมัดระวังให้ดีเนาะไพ่ใบนี้ออกมาค่อนข้างอันตรายนะคะอย่าประมาทเนาะในเรื่องของการทำงานเช็คทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องการเงินนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ โอเคการเงินอืมโยกย้ายบัญชีแรงมากนะคะคือยังไงหมายถึงการโยกย้ายบัญชีเป็นยังไงนะคะก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีเงินเข้ามาตัวเราเองมีการโยกย้ายเพื่อสลับบัญชีไปออมเงินไปเซฟไปนู่นนี่นั่นต่างๆเนาะคือไพ่ก็แนะนำว่าถ้าเราไม่มีบัญชีสำรองในเรื่องของการใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ก็แนะนำว่าควรที่จะมีบัญชีนึงไว้สำหรับจริงๆจังๆกับบัญชีนึงคือไว้เล่นเนาะคือให้เราอะค่ะเหมือนแบบว่าวางแผนทางการเงินใหม่ก่อนว่าการเงินเราควรจะเป็นยังไงนะการเงินเราจะดีขึ้นได้ไหมคือเราควรจะแยกสองบัญชีให้มันแตกต่างกันไปเลยเนาะบัญชีนี้เพื่อความจริงจังโดยเฉพาะส่วนบัญชีนี้จะเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าก็ต้องให้มัน balance นะคะหรือมองในอีกแง่นึงเนาะคือสำหรับใครที่กู้เงินนะคะกู้บ้านกู้รถกู้นู่นนี่นั่นต่างๆมาต่อเติมบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์จะได้ตามที่หวังไว้เนาะว่ายังไงก็ขอให้ได้ตามที่ตั้งใจไว้แล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นความรักคนโสดนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะ โอเค เรามาระวังเรื่องความสัมพันธ์แบบสามคนนะคะ อาจจะเป็นตัวเราหรือเปล่าเนาะที่เข้าไปเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ แต่ให้เรามัดระวังไว้เนาะหน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าตัวเราเองอาจจะต้อง ไปหลงรักใครสักคนแล้วเขาดีกับเรามาก แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะหลอกเราเนาะไพ่ก็เลยบอกว่าหรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่ยังไม่ move on เนาะจากคนรักที่แบบนอกใจหรือความสัมพันธ์แบบสามคนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะได้ move on ออกมาจากเหตุการณ์ร้ายๆ หรือว่าจะได้ move on จากคนใจร้ายสักทีนะคะ สำหรับคนโสดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่ายังจะ still ความสัมพันธ์อยู่ไหม หรือว่าเราจะ break up กันแค่นี้อะไรประมาณนี้นะคะ ยังคงไปต่อหรือว่าควรจะพอแค่นี้ดีเนาะสำหรับความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ อันนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วๆไปนะคะ คืออาจจะเจาะจงหรือไม่เจาะจงที่ใครก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นคือไม่อยากให้คิดจริงจังมาก แต่ว่าฟังไว้ก็ดีนะคะ เป็นไกด์เป็นแนวทางประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ แม่หมอต้องบอกเลยว่าหน้าไพ่คือขึ้นมาแบบนี้แปลว่าอะไร ไม่ว่าเราจะคุยกับเขานานแค่ไหนก็ตามนะคะ คุยไปเลยสิบปียี่สิบปี <laughs> หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ยังไม่ได้คบกัน นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาค่อนข้างจะให้ความหวังเราเสมอ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเรา แต่ในขณะเดียวกันคือเขาก็ยังมีคนอื่นอยู่เนาะ เขายังมีคนที่เข้ามาแบบว่าเป็นอะไรก็ตามที่ดูแล้วเหมือน มันไม่ควรมีแค่เราสองคนนะคะ จะถูกดึงด้วยเดวิลทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบกงกรรมกงเกวียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าไพ่ก็เลยบอกว่าถ้าตัดใจได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากพักเราพอแล้วก็ควรหยุดเนาะ เพราะว่านะตอนนี้มันไม่ work เลยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ต่อไปที่คนมีคู่เนาะว่าคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ว้าว จะเรียกว่าคู่แท้ได้ไหมเนี่ย หรือไม่ หรือถ้าไม่ใช่คู่แท้นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีกรกฎเนี่ย คือบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะช่วยกันหาเงินมากนะคะ หน้าไพ่ขึ้นแต่เรื่องเงิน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  คือช่วงเนี้ย ถ้าสมมติทั้งคู่เนี่ยค่ะ คิดอยากจะทำธุรกิจร่วมกัน ทำงานด้วยกัน หรืออะไรก็ตาม ทำได้เลยเนาะ หน้าไพ่ขึ้นว่าดีมากนะคะ เรื่องการเงินคือปังมากเนาะ ก็คือจะได้ช่วยกันเก็บเงินด้วยอะไรด้วยประมาณนี้นะคะ